ผมจะมาแนะนำกีตาร์ของยี่ห้อ Maestro นะครับ Maestro เนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นกีตาร์ราคาแพงอย่างเดียวนะครับ จริงๆ Maestro เนี่ยเขานอกจากผลิตกีตาร์หลักแสนไปแล้วนะเขาก็ยังมีกีตาร์ราคาเริ่มต้นนะครับที่เป็น entry level ของ Maestro Guitar ซึ่งก็คือกีตาร์ตัวนี้นะครับกีตาร์ Maestro เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์จากประเทศสิงคโปร์ที่เขาทำช่างแบบทำคนเดียวตอนแรกตอนแรกๆเนี่ยเขาเริ่มต้นเนี่ยเป็นช่าง one man show คือทำคนเดียวเลยจนจบ และตอนหลังบริษัทก็ใหญ่ขึ้นก็มีขยายกำลังการผลิต มี shop มีอะไรก็ไปเปิดโรงงานที่ประเทศจีน แล้วก็ทำกีตาร์คุณภาพสูงนะครับ ขายในยุโรปในอเมริกา จนก็ประสบความสำเร็จนะครับ แบรนด์เขาก็อายุแบรนด์ก็น่าจะ ยี่สิบห้า ปีโดยประมาณนะฮะ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับ แล้วก็ที่สำคัญ Maestro เนี่ยเจ้าของแบรนด์เขาชื่อโฮเซนเขาก็เปิด กีตาร์แบรนด์ใหม่ในช่วงโควิดนะครับ ได้ใช้ชื่อกีตาร์ว่าโฮเซน ตัวโฮเซนกีตาร์เนี่ยก็จะเป็นกีตาร์ที่ พิเศษคือทำเฉพาะ หนึ่ง ตัว หนึ่ง ลาย หนึ่ง แบบ คือดีไซน์ขึ้นมาเพื่อที่จะดีไซน์ขึ้นมาทำแบบชนิดอะไรอ่ะ ก็เรียกแบบเดียวเลยตัวเดียวอันเดียวอย่างนั้นนะฮะ ทำออกมาในช่วงโควิด แล้วก็ จน ลูกค้าก็มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะผลิตออกมาเป็น mass production จนปัจจุบันโฮเซนก็ได้ผลิตกีตาร์ออกมาเป็นแบบ mass production ก็คือผลิตทีหนึ่งรุ่นหนึ่งมีหลายตัวให้เลือกอะไรประมาณนี้นะครับ กลับมาที่กีตาร์ตัวเนี้ยก็อยากจะเล่าว่าโฮเซนเนี่ย Maestro เนี่ยนอกจากจะมีกีตาร์ราคาแพงอ่ะก็ยังมีราคาเริ่มต้นนะฮะ range ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาท ถือว่าเป็นแบรนด์คุณภาพดี เป็นซีรีส์เริ่มต้นของเขานะครับ นี่คือตัวนี้เลยนะฮะ เป็นชื่อรุ่นว่า Cardinal Series ก็เป็นกีตาร์ที่ทำผิวเป็นแบบ satin finish คือไม่มีการเคลือบ gloss เคลือบเงา แล้วก็มีให้เลือกอยู่ สองสาม ทรง ซึ่งคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสัมผัสได้ ผมบอกว่าเนื้อเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะคุณภาพ กีตาร์โฮเซนทุกตัวเนี่ยเนื้อเสียงของเขาจะมีเอกลักษณ์แล้วก็เนื้อเสียงแน่น นะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นคร่าวๆให้ฟังดูนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นกีตาร์คุณภาพดี ในราคาที่พอจับต้องได้ สี่ถึงห้าหมื่น บาท และที่สำคัญคือติดตั้งภาคไฟฟ้า แอล อาร์ Back มาจากโรงงานเลย ก็คุ้มค่านะครับ มี Gig Bag มีอะไรอย่างดีให้ และมีนอกจากทรงนี้ก็ยังมีทรง โอ เอ็ม ทรง Dreadnought อะไรให้เลือกพอสมควร คนที่สนใจอยากจะได้กีตาร์คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็เป็นตัวจบ แล้วก็ไม่ยึดติดกับแบรนด์ ลองมาจับกีตาร์ Maestro รุ่นเริ่มต้นสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าจะประทับใจกับคุณภาพเสียงที่ได้ครับ